ก็คงจะต้อง ไป แวะไปหาพ่อนะพาไปหาหมอ นะ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามวัฏจักรของมันนั่นแหละ นะ
พ่ออาจารย์อายุเท่าไหร่
76 หรือ77ไม่รู้70ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
76 76
อยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่อุบล
อยู่101
ร้อยเอ็ด อ๋ออ๋อวันนี้อาจารย์ต้องได้ไปร้อยเอ็ดด้วย
ก็ยังไม่ไปหรอกวันนี้อาจารย์ไม่ได้รีบด่วนขนาดนั้น
อ๋อค่ะ
นะ แต่ว่า ตอนที่อาจารย์ไป งานศพญาติ ลุงอ่ะ นะ ก็ดูแล้วว่าพ่อ ดูสภาพแบบ ผิดหูผิดตาไปเยอะเฮ้ยทำไมโทรมเร็วขนาดนี้ นะ ผอมลงเลยแบบถนัดตาแล้วแกก็ดูเหมือนคนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอ่ะ ตอนแรกก็เข้าใจว่าคงจะยุ่งกับงานศพแล้วแกไม่ได้นอนหรือเปล่า คนแก่ก็เลยดูโทรมๆที่จริงไม่ใช่แกป่วย
ตรง
พ่อเป็นคนที่ใช้ร่างกายเยอะ
ใช่
นะ
ไปเลย
เป็นคนที่ทำงานแบบเอาความอดทนเข้าแลก
ถึง
พยายามที่จะสอนอาจารย์เรื่องนี้อาจารย์ไม่เอา นะ ที่นาเนี่ย13 ไร่เนี่ยทำโดยใช้ควายไถ ทำคนเดียว เห็นไหม ไถนาก็ตัวเองถอนกล้าก็ตัวเองดำนาก็ตัวเอง นะ หาบกล้าหาบอะไรเนี่ยตัวเองคือทำคนเดียวหมด นะ แล้วทีนี้ อาหารการกินก็ไม่มี ก็หา ปลาหาหอยอยู่แถวแถวนานั่นแหละคือทุกอย่างตัวเองทำเองหมดเลย
อาหารไม่พอร่างกาย
นะ นั่นแหละ อาจารย์ไม่ชอบ อาจารย์ไม่ชอบเรื่องเอาความเพียรความอดทนแบบเอาตายแลก อาจารย์ไม่เอา สาเหตุที่อาจารย์เรียนหนังสือไม่จบไม่ได้เป็นเจ้านายเหมือนคนอื่นก็เพราะว่าอาจารย์ไม่ทนนี่แหละ คือมันไม่จำเป็นอาจารย์ว่ามันมีทางเลือกอื่นอยู่ นะ ด้วยความที่เป็นคนแบบนี้แหละ จึงไม่เอาความอดทนเข้าแลกในการภาวนา นะ ถ้าเอาความอดทนหน้าเดียวเข้าแลกอาจารย์ไม่ประสบผลสำเร็จหรอก นะตายก่อนหรือไม่ก็บ้าก่อน รู้ตัวเองอยู่ว่ายังไงก็ไม่รอด นะ จะเอาแบบ นั่งที3 วัน 5 วันเนี่ยไม่ได้ นะจะเอาแบบอดข้าวอดน้ำ เป็นอาทิตย์เป็นเดือน อาจารย์ไม่ทำ นะ ถือว่าไม่ใช่ธรรมชาติของคน ก็ทำตัวแบบนี้แหละมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว นะ อาจารย์ คิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องทนขนาดนั้น นะ กับการที่จะ มีชีวิตความเป็นอยู่ มันมีทางเลือกอื่นอยู่นะ ทางเลือกอื่นก็คือไม่ได้เรียนต่อก็เรียนไม่จบก็ไปหาทำการทำงาน ไปฝึกวิชาชีพ อื่น ไปหาช่องทาง ที่จะเป็นธุรกิจอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การมาหมกอยู่กับท้องไร่ท้องนา นะเพราะว่าทำเหนื่อยแทบตายสุดท้ายแล้วมันไม่ได้อะไร นะ มันไม่พอที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ คือมันต้องอยู่แบบอดๆอยากๆเท่านั้นทั้งที่ ทุ่มทุกสภาพกำลังในการต่อสู้นะในการทำงาน ตื่นตั้งแต่ตี 4กว่าจะได้นอนก็2 ทุ่ม 3 ทุ่ม แล้วไม่ใช่ตื่นมาแล้ว ไม่ได้นี่นะทำงานหนักตลอดตั้งแต่เริ่มตี 4นั่นแหละ นะ นู่นแหละไปจนถึงนู่นนะบทสุดท้ายก็กินข้าวอิ่มอาบน้ำเสร็จได้นอน นะ ไม่ได้มีหนังมีละครให้ดูไม่ได้มีมือถือให้เขี่ยถึงทุกวันนี้หรอก นะ
ไม่ได้หายใจ
ทำตลอดเวลาไม่ได้หยุดได้หย่อนทำงาน อาจารย์ เห็นความเหนื่อยยากลำบากแล้วอาจารย์บอกว่า มันเป็นการทุ่มเทในสิ่งที่ไม่คุ้มค่า นะคิดไม่เหมือนชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็จะบอกว่าเอ้ยไอ้ขี้เกียจ นะ ขี้เกียจมึงเนี่ยไม่รู้จักอดทนนะ เวลาพ่อด่าอาจารย์ก็สาวๆอยู่ทางไหนพ่อก็จะหันหน้าไปทางนั้นแล้วก็ร้องด่าไป ด่าไปถึงสาวๆนน ไม่ด่าอาจารย์นะด่าอาจารย์นั่นแหละแต่ว่าหันหน้าหันปากไปทางสาวๆนน นะ เวลาจะปลุกอาจารย์ตื่นสายอย่างนี้คนมาใส่บาตรเยอะๆในหมู่บ้านน่ะ แกก็ไม่ร้องเรียกอาจารย์อยู่บนบ้านนะแกก็ร้องไปทางสี่แยกนั่น <laughs>
คนอื่นรับรู้
แกจะใช้วิธีประจาน นะ ซึ่งทุกอย่างมันตรงข้ามกับอุปนิสัยของอาจารย์หมดเลย นะ อาจารย์ไม่ใช้วิธีแบบที่พ่อใช้ คือไม่ใช้เลยวิธีแบบที่พ่อใช้ หนึ่งเอาบ่าแบกบ่าหาม กว่าจะได้กินได้อยู่เนี่ยจะต้องเอาแรงเท่านั้น อาจารย์ไม่ใช่แบบนั้นอาจารย์บอกว่าจะต้องใช้สมอง ด้วยไม่ใช่ใช้แต่กำลัง เราไม่ใช่ควายเราเป็นคน อาจารย์จะคิดแบบนี้เสมอ มองคนละมุมกับพ่อ คือถ้าไม่มีความเพียรไม่อดทน ไม่พอกินหรอก คนโบราณจะสอนแบบนั้น แต่อาจารย์นี่ไม่เชื่อความโบราณอาจารย์เชื่อว่าคนน่ะถ้ามันไม่รู้จักพัฒนาตนน่ะ เอาบ่าแบกบ่าหามกว่าจะได้กินเนี่ย มันก็ไม่เจริญ จะเอาความเจริญมาจากไหน ก็แค่ขุดแค่ถาง อาจารย์ว่า มันจะต้องมีวิธีที่ดีกว่านั้น นะ ถ้าจะทำเอากำลังแลกเพื่อที่จะให้ได้อยู่ได้กินไปแต่ละปีเนี่ยอาจารย์ว่ามันน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านั้น นะ จริงอยู่พ่อส่งอาจารย์เรียนหนังสือแต่ว่ามันไม่พร้อม มันจะต้องอดทนนะ เริ่มจากม.2 ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ไม่รู้จักหรอว่าเงินเป็นเหรียญยังไง <laughs> นะ อาจารย์เรียนหนังสือนี่เพื่อนนี่ลอกการบ้านอาจารย์หมด นะเพื่อนคือเป็นคนที่ฉลาดมาก ฟังครูอธิบายนี่เข้าใจหมด แต่อาจารย์จะติดรอติดศูนย์ตลอด เพราะว่าอาจารย์ไม่มีเงินไปซื้ออะไรมาทำงานส่งครู บางทีสมุดก็ไม่มีปากกาก็ไม่มี <laughs> ไปนั่งฟังอย่างเดียว นะ คือในที่สุดแล้วมันไปต่อไม่ไหวก็คือเราจะต้องปรับกระบวนทัศน์ใหม่นะแสวงหาอาชีพใหม่ นะ ก็ไปเสี่ยงดวงที่กรุงเทพ ไปอยู่สักพัก มันไม่ใช่ นะ เราไม่ได้ต้องการชีวิตที่วุ่นวายแบบนี้เห็นไหม มันก็จะมองเห็นแบบนั้นน่ะ ก็กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็กลับมาอยู่บ้านก็ลุ่มๆดอนๆก็ไม่รอดอีกดูแล้วไม่รอดกลับไปกรุงเทพอีก พอไปกรุงเทพก็ไปเจอสภาพการแบบนั้น มันไม่ใช่อยู่ดี ก็ทำยังไงเราจะทำเหมือนกรุงเทพโดยที่อยู่ที่บ้านทีเนี้ย ก็เลยหาวิธีการที่จะมา ผันตัวเองมาเป็นช่าง ฝึกเอาใหม่นะช่างนะ พอเริ่มเป็นช่างได้ก็ ด้วยความที่ตัวเองนั้นเป็นคนที่ มีหัวไวทางด้าน การค้าการขายด้วย นะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปขายเสื้อผ้า นะ พอขายเสื้อผ้ามันเริ่มมีเงิน นะ แต่ก็ขายได้ปีกว่าๆก็โดนอีกโดนกดไว้อีก ในที่สุดก็ มาเปิดร้าน ทำ เป็นช่างรับเหมา ทำเหล็กทำอะไรนี่แหละ นี่แหละคือที่มาของคำว่าช่างเปี๊ยก นะได้เป็นช่าง ก็ได้ เป็นอาชีพ เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว นะก็พอจะ อยู่ดีขึ้นมานะ แต่พอปรากฏว่ามันจะดีขึ้นมา กับมีสิ่งที่ต้องแลกอีก นะ เป็นช่างออกช่างเชื่อมปอด เห็นไหมอาจารย์ก็เลยเป็นโรคปอด นะแต่ก่อนที่อาจารย์จะเป็นโรคปอดอาจารย์บรรลุธรรมแล้ว นะ เพราะบรรลุธรรมแล้วไม่ยอมหยุดเป็นชาวบ้านเป็นช่างนี่แหละ มันจึงทำลายตัวมันเอง นะ คือคนเป็นช่างน่ะตกเย็นมาเขาจะก๊งเหล้ากันใช่ไหม เพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยมันฟอก เพื่อที่จะให้ความ มันไม่ อ่อนแอนะร่างกายอ่ะ แต่ทีนี้เราฝึกสภาพจิตใจมันอ่อนโยนไง เมื่อใจอ่อนโยนร่างกายมันจะอ่อนแอตาม มันเป็นธรรมชาติของมัน นี่แหละคือสาเหตุที่คนบรรลุธรรมแล้วเขามักจะออกบวช เพราะเขาไม่สะดวกในการที่จะทำมาหากินเองแล้ว ก็ไปอาศัย พึ่งใบบุญพระพุทธเจ้า แต่ในเมื่ออาจารย์ทำแบบนั้นไม่ได้ อาจารย์ก็ต้องเสี่ยง เมื่อเสี่ยงก็โดนอย่างที่เห็นนี่แหละ นะ จนตอนนี้ยอมแล้วยอมเลิกแล้ว <laughs> นะ ยอมเลิกแล้ว เมื่อตั้งตนสอน มันจะต้องมาทำหน้าที่ตัวเองไม่ใช่ไปทำหน้าที่แบบนั้น นะ หน้าที่นั้นก็คือ จบแล้วก็คือจบไป เลี้ยงลูกโตแล้วก็จบแล้วนะ อย่าไปบ้ากับเลี้ยงหลานต่ออีก นะ นั่นแหละ <laughs> มันไม่จบ ลูกใครลูกมันสิ ใช่ไหมล่ะเขามีพ่อมีแม่ตัวเองไปแย่งเขาเลี้ยงเอง ใช่ไหมล่ะ ตัวเองก็พ่อแม่ก็เลี้ยงมาตามมีตามเกิด แต่เรานี่ไม่ยอมให้พ่อแม่เขาเลี้ยงตามมีตามเกิดนะ เลี้ยงหลานน่ะ <laughs> ไม่ได้ต้องได้มาตรฐานฉันเท่านั้น เห็นไหม <laughs> นั่นแหละเราไม่ยอมนะให้เขาเลี้ยงตามความสามารถของเขา มันก็เลยเป็นที่มาของความผูกพันที่มันแน่นลงไปกว่าเดิมอีก ทั้งที่มันถึงเวลาที่ควรที่จะปรับกระบวนทัศน์ได้แล้ว นะ อาจารย์หนึ่งบอกพวกเราว่าให้ฝึกมองอะไรเป็นสองด้าน แล้วเราจะเห็นเนื้อแท้ของความจริง ต้นขั้วของที่มาของอารมณ์ของความรู้สึกนึกคิด นะ มันหน้าเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่า ต้นสายปลายเหตุมันออกมาจากจิตใจ นะออกมาจากเชื้อเดียวกัน เหมือนกันทุกคน เชื้อคือความถูกใจกับไม่ถูกใจมันเป็นไปแค่สองอย่างนี้เท่านั้น นะ แค่นั้นเอง <laughs> คือสรุปง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ เหล่าใด อยู่ภพภูมิไหน เป็นไปเพื่อสองอย่างนี้ นะ นอกจากอรูป พวกที่ติดอยู่ในอรูป นะ อันนั้นคือ ตกเข้าไปในอยู่ระหว่างที่ไม่รับรู้ นะมันเป็นช่วงของการที่หลบอยู่ แต่พอออกมา ก็มาอยู่กับความถูกใจไม่ถูกใจ ท่านจึงเรียกว่ากามภพ นะ ส่วนรูปประภพก็ติดอยู่ใน ความสงบ เห็นไหม พวกเราเนี่ยวนๆเวียนๆอยู่ในกามภพ อยากรู้ว่ากามภพเป็นไงก็ดูใจตัวเองเนี่ย นะ เดี๋ยวก็ถูกใจเดี๋ยวก็ไม่ถูกใจ คิดถึงเรื่องว่าโอ้ยจะได้ลูกหลานน้อยมานะจะไปเจอหน้าหลานน้อยแล้ววันนี้กลับไป นะดีใจเห็นไหม ถูกสร้างความถูกใจแล้ว พอคิดถึงเรื่องพ่อแม่มาเห็นไหม พ่อแม่กำลังป่วย จะตายแล้วนะอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกเศร้า ไม่ถูกใจ นะ หรือมันก็โอ้ย นะเขาจะมาตามทวงหนี้อีกแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ถึงคราวที่เขาจะทวงหนี้อีกแล้วก็ไม่ถูกใจ นะ แต่ถ้าถึงเวลาที่เขาจะไม่ใช้หนี้แล้วใครปล่อยเงินดอกไว้อะมันก็ดีใจหน่อย มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะไม่มีอย่างอื่นหรอก กามภพมันอยู่ที่ใจเนี่ย นะวนๆเวียนๆนะ เวียนว่ายตายเกิดเกิดขึ้น ในใจนี่แหละเป็นต้นเป็นจุดกำเนิด นะเป็นต้นขั้ว แล้วโอกาสที่ดีๆนี่พวกเราได้มาฝึกเจริญสติปัญญามันดีมากเลย มันจะเริ่มเห็นความจริง นะ เริ่มเห็นแรกๆมันก็เป็นแปลกๆหน่อยแหละเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้เหรอเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ ความสงสัยมันก็ยังไม่ลงหรอกนะเห็นไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะนักภาวนานี่บอกเลยว่าให้ใจเย็นๆนะเพราะว่าเราภาวนาเพื่อใจที่จะ มันจะเย็น ภาวนาให้มันเย็นใจ ไม่ได้ภาวนาเพื่อให้มัน รีบร้อนรีบด่วนไปไหน นะ ถ้าเราไปเร่งเร้าเอาผลงานนะนั่นคือการแสวงหากามภพอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นนะก็ทำไปเรื่อยๆตามหน้าที่ของตน นะให้ทำหน้าที่ไปตามธรรม นะ ทีนี้กลับมาในวิถีชีวิตของเราแล้วก็เลี้ยงหลานมันก็เลี้ยงไปตามธรรมนะทีเนี้ย นะ ไม่ได้ไปแย่งลูกเขาเลี้ยงนะทีเนี้ย เลี้ยงไปตามหน้าที่ นะ ถ้าเขาจะพาลูกเขาไปอยู่ด้วยก็แล้วไปตัวเองก็อยู่คนเดียว นะ แต่ประเภทเขามาเอาลูกเขาไปอยู่ด้วยแล้วตัวเองกินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็แย่นะ อย่าให้มันเป็นแบบนั้น ให้ทำหน้าที่ไปตามธรรม นะให้เห็นความจริง อย่าให้มัน เกิดการ กระสันอยากในอารมณ์ นะ ให้รู้อารมณ์เรื่อยๆให้มันจืดมันจางไป อารมณ์หรือว่าบทบาทที่มีต่อโลก นะ ให้มันจืดมันจางไป อย่าให้มันเยอะขึ้น เพราะนั่นมันไม่ใช่ทาง อาจารย์เนี่ยทำตัวให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้แสวงหาอะไรมากมาย นะ ถ้าแสวงหาความเด่นความดังนะอาจารย์ไปบวชตั้งนานแล้ว นะ ออกบวชตั้งนานแล้ว บวชแล้วก็จะไปเดินสาย แสดงธรรมตรงนั้นตรงนี้ดัง ดังทะลุฟ้า เนี่ย มันไม่เหมาะกับอาจารย์ นะอาจารย์ไม่อยากมีชีวิตอยู่โดยมีคนห้อมล้อมตลอดเวลา นะไม่เอาแบบนั้น นะ ให้อยู่แบบเป็นอิสระของตัวเอง นะ ไอ้ประเภทจะกินน้ำสักแก้วก็ต้องมีคนมารินให้นะอาจารย์ไม่เอามันไม่ขนาดนั้น นะ ให้มันเป็นธรรมชาติให้มันเป็นธรรมดา นะ อาจารย์จะใช้คำนี้ ธรรมชาติธรรมดา นะ อาจารย์ตั้งกลุ่มไลน์กลุ่มแรกก็ชื่อว่ากลุ่มธรรมชาติธรรมดา นะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ นะ กลุ่มธรรมชาติ ให้เรานั้นดำเนินวิถีชีวิต ไปตามธรรมชาติ นะ เมื่อใดที่มันหลงอารมณ์ ถ้าเรานั้นฝึกสังเกตไว้ นะเราจะเห็นว่าจิตใจมันเป็นทุกข์ ทุกข์มันจะบีบคั้นทุกข์มันจะกดดัน การ ที่มี ความรู้สึกร่วมไปกับเหตุการณ์ของชีวิตเราเนี่ย มันจะมีทุกข์ตลอด นะไม่ว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจมันก็เป็นทุกข์ นะ เพียงแต่ว่ามันจะเห็นหรือไม่เห็นแค่นั้นมันจะทันหรือไม่ทัน นะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆอยู่ในแนวทางนี้มันไม่ไปไหนเสีย นะชัดเจนกันทุกคนแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องบอกอีก นะ ก็ได้แต่ว่าแนะนำไปตามสภาวะการของแต่ละคน ในเมื่อมันยังตัดความลังเลไม่ได้อาจารย์ก็คอยช่วย นะ คอยช่วยเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแหละ ไม่เข้าใจก็โทรหาอาจารย์ ทั้งคนที่มาเข้าคอร์สกรรมฐานกับอาจารย์แล้วและคนที่ยังไม่เคยมาก็ตามแต่ นะ มันมีคนที่ได้ประโยชน์จากการแสดงธรรมของอาจารย์ทั้งต่อหน้า และดูในคลิป นะมันมี นะ ก็ได้ประโยชน์ไป นะประโยชน์จะเกิดแก่ตนจะเกิดแก่ท่านจะเกิดแก่ผู้ใดก็แล้วแต่ มันก็อยู่ที่การปฏิบัติตนของตนนั่นแหละ นะ ถ้ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องมาคลางแคลงสงสัย ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อาจารย์ก็ไม่จำเป็นต้องพูดมาก อาจารย์ก็อยู่ของอาจารย์สบายๆนี่แหละ นะ ถึงเวลาหมดอายุขัยมันก็ตายของมันเอง ง่ายๆ นะเราไม่ได้อะไรเรื่องมาก นะ แต่ที่อยู่ที่อาศัยอะไรที่เหมาะที่ควร จะบูรณะ จะก่อสร้าง ก็ทำไปตามธรรม อาจารย์จะไม่ดิ้นรนมากมาย นะ จะทำเท่าที่ทำได้นิดๆหน่อยๆก็ช่วยกัน คนละเล็กละน้อยไปนะตามสมควรแค่นั้นแหละไม่ต้องมากหรอก นะ ไม่ต้องดิ้นรน เอาธรรมเป็นเกณฑ์ ปฏิบัติธรรมเป็นหลักไม่ใช่ก่อสร้างเป็นหลัก นะ ไม่ใช่สร้างความอลังการ ของ กลุ่ม ของรูปแบบของกลุ่มเรานะ ไม่ต้องนะ แต่ให้เรานั้นทำตัวให้เป็นปกติชน เป็นปกติชนที่ มีสติปัญญา นะ ไม่มีอะไรมาก นะสำหรับคอร์สกรรมฐานคอร์สนี้คอร์สที่5ใช่ไหม คอร์สที่5 ก็ถึงเวลาที่จะต้องสิ้นสุดนะ มันต้องสิ้นสุดแล้วล่ะนะเขาไล่แล้ว นะ เราก็ต้อง แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ภาระธุระของแต่ละคน นะมีโอกาสก็พบกัน นะ มาอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือนชวนกันมากินข้าวป่านี่แหละ นะให้มันเป็นแบบนี้นะให้ได้ฟีลแบบนี้ ชวนกันมากินข้าวป่าเฉยๆนี่แหละว่างั้นแหละนะ ไม่ต้องจริงจังมากมายแต่ว่าเราก็ปฏิบัติของเราไปเรื่อยๆอยู่ที่นี่ก็ปฏิบัติกลับไปบ้านเราก็ปฏิบัติ อยู่ที่ไหนเราก็ปฏิบัติ เพราะมันคือการเจริญสติปัญญา นะ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะ ได้มีความมุ่งมั่นภาคเพียร ประพฤติปฏิบัติตามรอยบาทพระศาสดามุ่งสู่พระนิพพานในเร็ววันเทินสาธุ